กล่าวสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับเข้ามาแล้วครับติขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเปิดช่องทางการมองเห็นให้ตีน้อยด้วยเด้อ สวัสดีครับหยิบยกนะครับฝากฝั่งของอ่าฟุตบอลเยอรมันครับเป็นรายการนะครับบอลถ้วยเดเบพบข่าวนะครับ ก็หยิบยกมาหนึ่งคู่หนึ่งตัวครับไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านต้อนรับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองครับอีกคู่หนึ่งก็อยู่ที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเป็นบิ๊กแมตช์เบอร์นะครับอตาลันตาเปิดบ้านต้อนรับกันเป็นของ